อันพระคุณแม่นับคณาเกินกว่า อยากหา
จัดทำขึ้นนะคะเนื่องจากว่านะคะ
ไหน
12 สิงหานะคะ วันแม่แห่งชาตินะคะ
พระสุธาที่กว้างไกล
แต่ว่าสำหรับ ตัวของข้าพเจ้าเองนะคะ
ยังไม
วันแม่แห่งชาตินะคะก็นับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะคะ
่ เท่าแม่
แต่ว่านะคะสำหรับ้ลูกๆทุกๆคนแล้วนะคะ
นี รวมแผ่นฟ้า
ทุกๆวันนะคะก็คือวันแม่นะคะ
มหา
ทุกๆมื้อนะคะ
นาท
คนก็ยังคีง
พระคุณ
ฮักและก็คิดฮอด
แม่นี
พ่อแม่เราเสมอแม่นบ่คะ
้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี
นอกจากคุณแม่น้องนุชนะคะ
ยามหิวคราใดแม่ให้
คุณแม่ผู้ให้กำเนิดแล้วนะคะ ยังมีสุภาพสตรีอีกสองท่านนะคะ
ห่วงหา
ก็คือป้าติ๋มนะคะ กับป้าขานนะคะ
ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปร
ซึ่งคอยดูแลนะคะ
ี พระคุณแม่
เป็นห่วงเป็นใยเสมอมานะคะ
นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใด
เปรียบเสมือนนะคะ
จะมี เสมอเหมือนได้
แม่อีกท่านหนึ่งนะคะ ขอบคุณ
แม่ทนอ่อนล้า
ความฮักนะคะ
เลี้ยงมาจนใหญ่
ความห่วงใย
แม่ยอมเหนื่อยกาย
ที่มีให้มาตลอด
หาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่
เนื่องในวันแม่นะคะ
แผ่
ก็ขอให้นะคะป้าติ๋มนะคะ
เนื้อเสียน
คุณป้าติ๋มกับ
ไว้ผ่านพ้น
ป้าขานนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สักวัน คงเปลี่ยน
ขอบคุณที่
คอยหมั่นเพียร
คอยเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ห่วงใยนะคะดูแล
เยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา
นินมาโดยตลอดนะคะ
แม่คงชะแง
ขอบคุณคุณป้าทั้งสองนะคะ
อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา
เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ 12 สิงหานะ
ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิ
2557 นี้นะคะ ตรงนี้เองนะคะก็ขอเป็นตัวแทนลูกๆนะคะ
ต เลือดในอก นั้น
เป็นตัวแทนน้องๆนะคะ
กลั่นจน
พี่ๆนะคะ
ล้นปร
ของครอบครัว
ี
Ratsorn Homjuturas นะคะ
น้ำนมแม่
ขอ
นี้ ม
อัญเชิญนะคะ
ีค่านับอนันต์
คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะในสากลโลกนะคะ
ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน
จงมาปกปักรักษา
นับล้าน
นะคะคุ้มครองนะคะ
แต่ว่าแม่นั้น
ป้าขามนะคะป้าติ๋มนะคะแล้วก็คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
เห็น มีอยู่แค่คนเด
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ียวผู้คนหมื่นแสน
มีดวงใจที่เข้มแข็งนะคะ
ทั่วแดน
ขอให้เป็นกำลังใจ
นับล้าน
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกๆทุกๆท่านนะคะ
แต่ว่าแม่นั้น
ต่อไป
เห็น
อีกนานๆแสนนาน่นะคะ
มี อยู่แค คนเดียว
บ่มีสิ่งของนะคะ หรือว่า แก้วแหวนเงินทองอันใดนะคะ มีค่ามากมายไปเท่ากับความรักนะคะ ที่แม่มอบให้กับลูกๆทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้องๆนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้นะคะ ตอบแทนพระคุณบิดามารดานะคะ ในขณะที่ท่านยังอยู่กับเราอยู่นะคะสำหรับคุณแม่น้องนุชนะคะ กับคุณพ่อวิรัตนะคะ ตอนนี้นะคะ
โลกนี้ไม่มีเทียบ
เพิ่นก็คงจะอยู่บนสวงสวรรค์อย่างมีความสุขนะคะ
อุ่นอกอ้อมแขน
พ่อกับแม่นะคะ
กอดแม่ประกอ
บ่ต้องเป็นห่วงนะคะ
บ รักเจ้าจึง
จะเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะ จะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดนะคะ
รักลูกแม่ยอมห่วงใย
ฮักแม่กับพ่อเสมอนะคะ
อย่าจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน